ณ เมืองสาวัตถีอันรุ่งเรือง ศูนย์กลางแห่งการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนั้น พวกเหล่าเดียรถีย์ผู้มีทิฏฐิมานะได้รวมตัวกันเพื่อท้าทายพระบารมีของพระพุทธองค์ พวกเขาเชื่อมั่นในลัทธิของตน คำสอนของพระองค์เป็นเพียงเรื่องโกหกมดเท็จ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกศากยบุตรนั้นมีดีอะไร เก่งแต่เทศนาโวหาร ลองมาประลองอิทธิฤทธิ์กันหน่อยเป็นไร
ชิงด้วยท่านอาจารย์ ข้าได้ยินว่ามีสาวกมากมาย หลงเชื่อคำพูดลมๆแล้งๆ
ฮ่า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  ความเย่อหยิ่งของพวกเขาได้นำไปสู่การประลองอานุภาพอันน่าตื่นตะลึง ซึ่งจะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนา นั่น นั่นพระพุทธองค์เสด็จมาแล้ว สาธุ พระผู้มีพระภาคทรงพระเมตตา เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบถึงการท้าทายนั้น พระองค์มิได้ทรงแสดงความโกรธ ทว่าเสด็จมายังที่ชุมนุมด้วยพระเมตตาและพระปัญญาญาณอันหาที่สุดมิได้ รัศมีแห่งพระบารมีของพระองค์แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ทำให้บรรยากาศที่ตึงเครียดคลายลง มาแล้วหรือ สมณะโคดม ช่างกล้าหาญนัก เบื้องหน้าสายตาของผู้คน พระพุทธองค์ทรงแสดงปาฏิหาริย์อย่างที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ในชั่วขณะหนึ่ง ปรากฏเปลวเพลิงลุกโชนออกจากพระวรกายเบื้องบน สลับกับสายน้ำเย็นฉ่ำที่ไหลพรั่งพรูจากเบื้องล่าง ต่อมาเปลวเพลิงกลับปรากฏจากเบื้องล่าง และสายน้ำไหลออกจากเบื้องบน สลับกันไปมาอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้คนที่ได้เห็นต่างตกตะลึงในอานุภาพเหนือธรรมชาติ โอ้ นั่นมันอะไรกัน ไฟและน้ำออกมาจากพระวรกาย นี่มันเป็นไปได้อย่างไร ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน มิเพียงเท่านั้น พระองค์ยังทรงแสดงให้เห็นถึงการบังเกิดเป็นคู่คู่ ทั้งรูป รส เสียงและสัมผัสที่แตกต่างกัน แต่ก็ดับหายไปพร้อมกัน เป็นการแสดงให้เห็นถึงความไม่เที่ยงและความเป็นอนัตตาแห่งสรรพสิ่ง อานุภาพแห่งยมกปาฏิหาริย์ได้ประจักษ์แก่สายตาของทุกคน เหล่าเดียรถีย์ผู้เคยโอ้อวดในความสามารถของตน บัดนี้ต่างสิ้นสงสัยและยอมจำนนต่อพระบารมีของพระพุทธเจ้า ข้าพ่ายแพ้แล้ว ข้าขอขมาต่อพระผู้มีพระภาค คำสอนของพระองค์เป็นความจริง พระพุทธองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด ขอถวายสักการะแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การแสดงยมกปาฏิหาริย์ณเมืองสาวัตถีครั้งนั้นมิได้เป็นเพียงการแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อเอาชนะคู่แข่ง แต่เป็นการแสดงธรรมะโดยอ้อม เพื่อให้ผู้คนได้เห็นถึงอานุภาพแห่งจิตที่ได้รับการฝึกฝน และความจริงอันสูงสุดที่พระพุทธองค์ได้ทรงค้นพบ เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความเป็นศาสดาเอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนหันมาเลื่อมใสในพระธรรมคำสอนตราบจนทุกวันนี้ หวังว่านิทานธรรมะในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์และเป็นข้อคิดเตือนใจให้กับทุกท่านได้นะครับ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งปันธรรมะ และที่สำคัญยังมีนิทานธรรมะอีกมากมาย ที่จะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตและธรรมะมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์แชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เรื่องราวต่อไปนะครับ